ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Pamalee เองอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่วิกนะคะ ทุกคนเห็นรูปปกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เครื่องสำอางที่เราฮอไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ หลากหลายชิ้นมากเยอะแยะนะคะ วันนี้ก็เลยจะแบบว่ามัดรวมทีเดียวเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวอาจจะไม่มีเวลาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวปามจะก็ต้องกลับระยองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอไป work from home เขามี work from home แบบที่บ้านได้อะไรอย่างนี้ก็เลยกลับระยองก็แล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มการแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งลุคอะไร คือกะว่าจะใช้ของทั้งหมดที่เราได้มีการห่อกันไปนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ห่อเพราะว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน อันนี้เป็น Beauty Buffet Invisible Sunscreen UV Protection นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ปามใช้น้องเขาไปแล้วนะคะ คือปามเข้าช็อป คือปามอยากได้กันแดดอยู่แล้ว เพราะกันแดดเมอร์สกาเนี่ยมันกำลังจะหมด แล้วมันก็เป็นคนแบบเราเป็นคนชอบเปลี่ยนบ่อยอะไรเงี้ยอะเจอน้องเขาใน Beauty Buffet ที่โลตัสนะคะโลตัสพระราม 9 โลตัสฟอร์จูนก็เลยสอยมา ไปลองเนื้อแค่แบบ 3 วิแล้วก็ซื้อเลย 189 บาทวันนี้ใช้ไปแล้ว แต่ว่า มาใช้ให้ดูอีกรอบนะคะ น้องเขาแบบว่าเป็นเนื้อสีขาวปามชอบตรงที่ว่ามันไม่มีสีนั่นเอง กันแดดที่ไม่มีสีก็คือแบบ มันจะไม่ทำให้หน้าเราหน้าวอกแล้วตัวนี้ก็คือเกลี่ยง่ายนะคะ เขามี2สูตรนะ มีสูตรที่เป็นสำหรับคนที่เป็นสิว แต่ในส่วนของเรานั้นไม่ได้เป็นคนที่เป็นสิวนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ฉะนั้น เขาจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้ง คือเหมือนแบบว่ามีไฮยาเติมความชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งดิฉันชอบมากจริงๆเนี่ยลง primer ไปแล้วอะลงกันแดดซ้ำอีกรอบนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ SPF 50 PA ถึง 4 บวกด้วยกันนะคะ แล้วเท่าที่ใช้คืออันนี้ใช้ครั้งแรกรู้สึกว่ามันเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็กลิ่นไม่มีผมชอบตรงนี้แหละ กลิ่นมันแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเป็นสิวอะไม่รู้แพ้อะไร นานๆทีจะเห็นว่ามันเป็นสิวนะทุกคนนะ สิ่งต่อมาที่มันจะใช้ค่ะ จะเป็น cushion นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น keke mood นะคะ keke mood ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะ อันนี้คือเบอร์ 02 นะคะ ที่สอยมานะคะ อันนี้ราคา 119 บาท ซื้อที่ร้านคุณเหมียวเนาะ ก็จะเป็นความชิโนริ อันนี้ก็คือแบบว่ามันให้มาในปริมาณที่น้อยอะคือหมายถึงว่าแบบ มันแบบแปะแป๊บเดียวก็คือแบบใช้ไปประมาณ 3 ครั้งเอง รู้สึกว่าทำไมมันจะหมดแล้วล่ะ ตัวนี้ไม่ติดแมสเท่าไหร่เลย คืองงมาก คือเมื่อวานเนี่ยไปทำงานใช่ไหมก็แต่งด้วยตัวนี้แหละ ใช้ตัวนี้แหละ แล้วปามรู้สึกว่ามันติดแมสแหละ แต่มันติดไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ามันยังมีตัวอื่นที่ติดเยอะกว่า เพราะว่าให้น้องที่บริษัทดูถามว่ามุกแกดูซิว่าเนี้ยเนี่ยมันติดแมสไหมบอกพี่มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่มันก็ติดนะอะไรเงี้ย คือมันติดน้อย แต่ก็ถือว่าโอเคเลยในราคา 119 บาท แล้วแมทกำลังดีสำหรับคนผิวแห้ง นะคะ ถ้าคุณเป็นคนผิวมันก็ใช้ primer ช่วยเพิ่มเติมได้เลยนะคะแต่ในส่วนของเรานั้น cushion ก็พอเนื่องจากว่าไม่มีคอนซีลเลอร์นะ ที่บ้านไม่มีคอนซีลเลอร์เลย <laughs> ก็เลยจะใช้ตัวนี้อย่างเดียวเดียวเดียวไปเลยเนาะเนี่ยสีมันดีมากมันเหมาะสำหรับผิวปาล์มที่เป็นแบบคนที่ขาวเหลืองอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงสิวอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าปกปิดไปได้นะคะ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นสิวที่มันมีความนูนอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบ มันจะแบบกลบไม่ได้ขนาดกลบความนูนไม่ได้อะไรเงี้ย เราต้องไปสร้างแสงและเงาให้กับสิวอีกทีนึง ซึ่งขี้เกียจจ้า เอาแค่นี้ก็พอ แป้งในวันนี้ใช้เป็น Face Blur Compact จาก ver88 นะคะ นี่คือเบอร์ 01 นะคะ มี SPF 20 PA 3บวกนะคะ เท่าที่ใช้ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้กับแปรงก็แล้วกันนะคะ อย่ามาถามนะว่าแปรงซื้อที่ไหน เพราะว่าอะไรซื้อมา 3-4 ปีแล้วอยู่ด้วยกันน่าจะเห็นแปรงนี้บ่อยแล้ว ก่อนที่ฉันจะไปที่ระยองนะจะอยู่ที่ระยอง ดังนั้นใครจะจำได้จำไม่ได้แล้วจ้า อายแชโดว์วันนี้จะใช้ของ mahic nation นะคะ อันนี้เราได้มาจากตักสุ่มนะคะ ไม่แน่ใจว่าพวกร้านใน Shopee ใน Lazada มีหรือเปล่านะคะ เขาจะมีครบหมดเลยนะคะ ทั้งสี matte 3สี shimmer 1 และปัดแก้ม ซึ่งวันนี้เราจะใช้หมดเลย สีแรกที่เราจะใช้ก็คือสีนี้นะคะ แบบแรงคู่ใหญ่ๆหน่อย แบบคู่ที่แบบประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแปรงของ NARS นะ ไม่นาจริงนาปลอมก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าซื้อมานานมากเลยนะคะ เกลี่ยเป็นแบบ base ไปก่อนเนาะ แบบเป็นเวิร์กกว้างๆไปได้เลยนะคะ สีแรกยังไม่ต้องอะไรมากมาย ซึ่ง ดิฉันวันนี้ก็ไม่รู้จะไปลุคไหนนะเธอ แต่ก็คงจะเป็นความ coral coral แบบที่ช่วงนี้เราอินนะคะ เราก็จะใช้สีนี้นะคะ ลง เป็นเหมือนแบบคัดเบ้านะคะ ปาล์มอาจจะชอบเหมือนแบบแต่งตาดูแบบเละๆก่อนแต่พอ finish look แล้วสวยตลอด <laughs> หลายคนบอก เหมือนตอนแรกไม่สวยเนาะอย่างเงี้ยพอแต่งเสร็จแล้วเอาสวยเฉย มันตอนแรกมันต้องดูแบบ เฮ้ยมันได้เหรอวะ ได้แก คือตอนเนี้ยเราจะมอง ภาพของเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอก คือหมายถึงว่าตัวปาล์มเองอ่ะด้วยความที่ไฟวงใหญ่มากและแสบตาชิบหายเลยอีดอก ก็จะแบบเอ้ยยังมองไม่ออกว่าลุคมันจะไปทางไหนนะอะแต่เราใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้สุดนะคะ ลงปลายหางตาแล้วก็คัดบ้านนะจื้อ เธอฉันบอกเลยนะว่าอย่าเพิ่งบูลลี่ความแบบว่าตาปูดตาบวม ตาแบบเลอะเทอะ เพราะว่าพอทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะสวยเองอะตอนนี้เอาแปรงสะอาดๆมาเกลี่ยไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะสวยเราต้องสบมาก่อนนะทุกคน แล้วก็จะใช้สี shimmer นี้นะคะ ลงไปเลยอู้แล้วก็มีความจรัสแสงแวววาวมาก ค่อยๆกดลงไปนะจ๊ะ เรามีตัว CC Shake Shake Highlighter อันนี้เนาะจำได้ไหม อันนี้เป็นเบอร์1นะคะ จะเป็น glitter เนื้อน้ำซึ่งต้องเช็คเนาะ เช็คก่อนเนาะ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสวดให้ดูตรงนี้เนาะคราวที่แล้วสวดไปให้ดูนะ ซึ่งเวลาแบบมันอยู่บนสีพื้นอะหมายถึงว่าสีที่มีก่อนเช่นลิป ปัดแก้มอะไรเงี้ยมันจะสวยมาก อันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่า มันจะป้ายลงไปเลยนะคะ เห็นปะวิงมาก วิงตาแตกมากทุกคนดูดิ ป้ายลงไปเลย โอเคค่ะ ปาล์มไป กรีดตานะคะ ปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมเรียบร้อย รวมถึงเขียนคิ้วด้วย เพราะว่าในส่วนนี้ไม่ได้มีของใหม่ที่เราห่อไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้ปัดแก้มของ Mahic Nation นี่แหละค่ะ ในการปัดแก้มเนาะก็อันนี้ใช้เป็นแปรงของ Just Up นะคะ ซื้อมาแบบ 3-4 ปีแล้วตั้งแต่ Just Up เข้าไทยนะคะ ตั้งแต่ยังไม่เข้าไทยด้วยซ้ำนะคะ ตอนนี้เขาออกไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะ ก็ปัดไปได้เลย ซึ่งปาล์มเป็นคนแบบมือหนักก็จะปัด ตูดเลงนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่า ปัดแก้มมันอาจจะเลือนหายได้ง่ายอะไรเงี้ย ก็ ปัด หนักไว้ก่อน ปัดไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะ Min Cheese หรอ Min Cheese Art อันนี้ปาไม่รู้ว่ามันอ่านออกว่าอะไรนะคะ อันนี้เป็นเบอร์2นะคะ ก็ที่ห่อไปจะมีไฮไลท์เนาะ มีแป้ง มี contour แล้วก็ปัดแก้ม ก็ใช้ contour นะคะ มันจะเป็นสีแบบอมเทาๆหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นสีที่โอเคหลอกว่าหน้าเราตอบอะไรเงี้ย แต่ว่าปาเป็นคนที่ชอบออกโทนเหมือนแบบ มีความบรอนส้มๆหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็โอเค เหนียงตรงนี้ นะคะ ก็ ข้างๆแก้มใหญ่เหลือเกิน เก็บไปด้วยนะคะ contour จมูกกันค่ะ อันนี้เป็นแปรงที่ไม่มี ยี่ห้อนะคะ ซื้อมาจากไหนจำไม่ได้อีกเหมือนกัน อย่ามาถามนะว่าแปรงนี่ซื้อที่ไหนอะไรยังไง ตลาดนัด แต่ก่อนชอบเดินตลาดนัด เพราะว่าสมัยก่อนมันยังไม่ได้มีความออนไลน์เยอะขนาดนี้เนาะ ก็ตลาดนัดอะไรเงี้ย มอราม เพราะตัวเองเรียนรามคำแหงก็ มอรามอะไรอย่างงี้ แปรงแต่งหน้าหลายๆอันอยู่เป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย ดังพุงเชียว โอ้ยสะใจเหลือเกิน ไฮไลท์ด้วยเลย เอ๊ะไฮไลท์โอเค ไฮไลท์เป็นความแบบไม่ค่อยดุ้งเนาะ แบบเป็นความแบบดูเป็นธรรมชาติ สำหรับปาล์มนี่ธรรมชาตินะ ไฮไลท์ ช่วงโหนกแก้มหน่อย อันนี้เป็นแปรง Just Up เหมือนกันนะคะ เก่ามากแล้วนะคะ เป็นแปรงหัวโดมแบบนี้ ซึ่งก็ อยู่มา 6-7 ปีแล้วมั้งอันเนี้ยปาล์มจะกลับมาที่ e shake shake เนี่ยแหละ เพราะว่ามันไฮไลท์มันแบบมันพุ่งมากจริงๆ แตะใส่มือนิดนึงแล้วก็ มาลง ที่แก้มนะคะ ความต้องการความแบบ ที่สุด shake shake น้องเขาหน่อยเพราะน้องเขา shake เพราะว่าเป็นเนื้อน้ำหมดเลยนะคะ แล้วก็ลงที่ตาอีก ลิปในวันนี้ก็เลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะคะ Kiss Beauty Monster นะคะ ตัวนี้เบอร์ 02 นะคะ ก็ มีหลายตัวมากที่ฮอไปคราวที่แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะน้อง Monster นะคะ ก็จะเป็นสีแบบ อมพีชๆหน่อย เนื้อนุ่มมากแล้วกลิ่นหอมมากความรู้สึกว่า Kiss Beauty Monster เนี่ยมันปากมันแน่นไปก็ใช้เป็น Cace Little Bear ตัวนี้นะคะ เบอร์เดี๋ยวมาผสมกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นแรงบันดาลใจเพอร์รี่เพอร่านั่นเองนะคะ สีก็จะเป็นความแบบ nude nude แบบนี้นะคะ ปิด job ด้วย Kiss Beauty Aloe Vera Spray Setting Spray เนาะ โอเค และนี่ก็คือ finish look นะคะ ที่เราได้จากเครื่องสำอางที่เราฮอกันไปเมื่อคราวที่แล้ว ลุคดูดีนะทุกคน คือแบบตอนแรกเนาะ คือแบบตอนแรกเราก็จะดูแบบดูเละๆเทะๆ คือปามเป็นคนเหมือนแบบแต่งหน้าเละๆเทะๆไว้โก้อะไรอย่างงี้นะคะสักพักก็สวย รู้สึกว่าสวย รู้สึกว่าลุคนี้ก็เป็นงานกลางคืนได้อะไรอย่างงี้แบบว่า สวยอ่ะ เป็นความแบบคอรัลสีที่มันแบบกำลังอินมากๆเลยณขณะนี้นะคะ มันสวยอะไรแบบนี้รู้สึกแบบสีปากก็สวย shimmer glitter อะไรเอ่ยหน้ามันพุ่งอะไรไปหมดเลยนะคะ ก็โอเคหวังว่าทุกคนชอบการสำหรับคลิปนี้ก็เครื่องสำอางที่ใช้ก็ถูกทั้งนั้นเลยหลักสิบทั้งนั้นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ไหนส่วนมากจะเป็นตักสุ่มเนาะอย่างที่เราบอกคือช่วงนี้ก็อินสำหรับการตักสุ่มก็ตักสุ่มใน TikTok อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะให้ชื่อผลิตภัณฑ์ไว้แล้วก็ลอง search ใน TikTok หรือว่าใน Shopee เอาก็แล้วกันนะคะว่าจะมีหรือเปล่านะคะก็วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะ ตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้าแบบเอ็ก Twitter หรือ IG @pamalee8 นะคะ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe นะคะ ก็กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ เราจะได้แบบเจอกันแบบเป็นคลิปที่ถูกและดีตลอดในช่องของแพงไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าอะไรไม่มีตังค์นะคะ โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.